นายอำเภอเกาะช้างเผยเก็บค่าเข้าชมปะการังไม่มีปัญหาหลังประชุมแล้ว หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเกาะช้างบอกพร้อมดำเนินการหวั่นผู้ประกอบการไม่ให้ความร่วมมือ ตราด FC บุกชนะศรีราชาบ้านบึง FC ในฟุตบอลไทยคม FA คัพ 3-0 ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
นายอำเภอเกาะช้างเผยเก็บค่าเข้าชมปะการังไม่มีปัญหาหลังประชุมแล้ว หลังจากที่จังหวัดตราดได้มอบหมายให้อำเภอเกาะช้างดำเนินการเรียกประชุมผู้ประกอบการท่องเที่ยวและอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียมเข้าชมปะการังที่หมู่เกาะช้าง และจะเริ่มดำเนินการในวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้
นะครับ
นายพีระเอี่ยมสุนทรนายอำเภอเกาะช้างเปิดเผยว่า
ประชุมแต่ละครั้งก็จะมีการกำหนดวิธีการ จัดเก็บซึ่ง
ทางอำเภอเกาะช้างได้ดำเนินการประชุมหารือกับผู้ประกอบการและอุทยานเกาะช้างแล้ว
ตอนนี้
เพื่อแก้ไขปัญหาที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้มอบนโยบายมา และได้ดำเนินการในเรื่องนี้แล้ว และเมื่อถึงวันที่จัดเก็บจะไม่มีปัญหา
จังหวัดตราดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ว่ามอบให้นายอำเภอเป็นผู้บริหารจัดการ นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้เชิญผู้ประชุมผู้ประกอบการอุทยานเนี่ย หลายครั้งแล้วนะครับประชุมแต่ละครั้งก็จะมีการกำหนดวิธีการจัดเก็บซึ่งตอนนี้เขาก็ ผู้ประกอบการก็ยินยอมปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆของอุทยานนะครับยินดีที่จะจ่ายนะครับซึ่งวิธีการจัดเก็บต่างๆเราเนี่ยเราก็ได้คุยกัน หลายครั้งหลายรอบแล้วนะครับทั้งหัวหน้าวีระหัวหน้าอุทยาน ก็ดีก็ได้ลงไปคุยกับชาวบ้านพบปะกันอย่างมาต่อเนื่อง เราคิดว่ามีความพร้อมนะครับ1 มิถุนาเนี่ยเชื่อว่า จะไม่มีปัญหาใดๆนะครับเพราะแขกที่เป็นนักท่องเที่ยวจากต่างชาติที่มีคอนแทคกันมาแต่เดิมเนี่ย ก็เชื่อว่า ปลายปีนี้ก็จะหมดแล้ว นะครับเพราะปีหน้าก็จะดำเนินการได้เต็มที่นะครับเชื่อว่าปัญหานี้ไม่เกิดแน่นอนครับ
หัวหน้าอุทยานเกาะช้างบอกพร้อมดำเนินการหวั่นผู้ประกอบการไม่ให้ความร่วมมือ นายวีระขุนชัยรักษ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างกล่าวว่า จากกรณีการเก็บค่าธรรมเนียมเข้าชมปะการังนั้น ได้มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการไว้แล้ว ว่าจะมีการจัดเก็บขึ้น แต่ที่มีปัญหานั้นเพราะทางผู้ประกอบการได้ขายทัวร์ไปแล้วทำให้ค่าใช้จ่ายที่จัดเก็บไม่สามารถเรียกเก็บได้อีก กระทั่งได้มีการเจรจาจนเข้าใจ และยืดระยะเวลาออกมาเพื่อจัดเก็บในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ ตราด FC บุกชนะศรีราชา FC 3-0 เข้ารอบ 32 ทีม ฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA คัพ การแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA คัพ รอบที่ 3 ระหว่างตราด FC กับศรีราชาบ้านบึง FC ที่สนามสถาบันพละศึกษาชลบุรี เกมวันนี้ตราด FC เป็นทีมเยือน ส่งตัวสำรองหลายคนลงแข่งขันเช่นจักริดเข็มนาค ชัยพัฒน์ มนเขียวและโปร เคปิโอ เดอซัวซา ลาซาโล ส่วนศรีราชาบ้านบึง FC ได้ชุดอะคาเดมี่จากโรงเรียนกีฬาทั้งชุดผสมกับนักเตะทีมชาติ เริ่มเกมในช่วง 5 นาทีแรก ศรีราชาสามารถครองเกมได้ดีและมีจังหวะยิง และเข้ากรอบผู้รักษาประตู แต่ผู้รักษาประตูนั้นรับไว้ได้ จากนั้นตราด FC ตั้งเกมได้สามารถโต้กลับ และสามารถครองเกมได้พร้อมกับกดดันกองหลังแต่ยิงลูกไม่เข้ากรอบ จบ 15 นาทีทั้งสองทีมยังทำประตูไม่ได้ แต่เกมของตราด FC สามารถเปิดเกมบุกได้มากกว่า นาทีที่ 24 แคนดัตเกือบทำประตูได้จากการโหม่งที่หลุดกรอบไปนิดเดียว ผ่านไป 30 นาทีตราด FC เกมเริ่มดีขึ้น สามารถเปิดเกมบุกได้ดีกว่า และมีจังหวะยิงทำประตู กระทั่งนาทีที่ 34 ตราด FC ได้ฟรีคิก ลาบี้ส่องไกลกว่า 35 หลา ลูกพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม นาทีที่ 41 ศรีราชาเปิดเกมบุกและเกือบทำประตูได้ แต่ลูกข้ามคานไป ตราด FC โต้กลับเร็วและทำประตูที่ 2 ได้จากแคนดัตที่ลากลูกโบกหลังกลองหลังแล้วยิงด้วยเท้าซ้าย ลูกพุ่งลอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปทำให้ตราด FC นำ2-0 ซึ่งเวลาที่เหลืออยู่นั้นทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ ตราด FC นำศรีราชาในครึ่งแรก2-0 เริ่มต้นเกมในครึ่งหลังทั้งสองเปลี่ยนตัวผู้เล่น ตราด FC ส่งประถมชัยเสือสกุลเข้าเพื่อปรับเกมแดนกลางเพื่อเพิ่มเกมรุกมากยิ่งขึ้นและมีจังหวะบุกมากขึ้นส่วนศรีราชายังใช้การครองเกมลำเลียงเข้าหาตราด FC เช่นเดียวกันแต่กองหลังตราด FC ยังสกัดบอลได้ นาทีที่ 60 เกมบุกของตราด FC ดีขึ้นสามารถทำเกมได้มากขึ้นและควรจะได้ประตูในนาทีที่ 60 แต่แคนดัตไม่ยิงส่งให้ เพื่อนรักษาประตูแต่ถูกผู้รักษาประตูสกัดไว้ได้ เหลือเวลา 15 นาทีเกมของตราด FC แม้ดีขึ้นแต่ยังหาจังหวะยิงประตูมากไปจนเสียโอกาสทำประตูหลายครั้งกระทั่งนาทีที่ 77 ซาโตชิเลี้ยงลูกหลบกองหลังศรีราชาสองคนส่งลูกให้อภิวัฒน์เพ็งกระโดนที่กลับตัวยิงเข้าไปเป็นประตูที่ 3 ของตราด FC ท้ายเกมตราด FC เกือบได้ประตูที่ 4 จากลาบี้ที่ยิงในมุมแคบแต่ผู้รักษาประตูรับไว้ได้หมดเวลาการแข่งขันตราด FC ชนะไป 3-0 เข้ารอบ 32 ทีม
และผู้ที่ทำประตูที่ 3 ให้กับ
หานรงค์และนักเตะตราด FC เผยความรู้สึกหลังชนะศรีราชา หลังจบเกมหานรงค์ชุนหคุณากรผู้ฝึกสอนและธินกรอสุรินทร์กัปตันทีมได้เปิดเผยถึงเกมนี้ว่า
ก็ดีใจครับเพราะที่เรามาได้มาชนะครับก็ถือว่าก็เป็นสิ่งที่ดีในกำลังใจก่อน ที่จะไปเยือน อ่างทอง ก็ วันนี้ที่เราลงเราวางสำรองไปก็คือเพื่อที่จะดูว่าเขาจะสามารถมาทดแทนต่อไปในอนาคตได้ไหมซึ่งวันนี้ผมเห็นจักริดโอเคเขาก็แบกเขาก็ทำได้ดีนะเขาก็สามารถที่จะทดแทนกันได้เพราะว่าแมตช์หน้าดำอาจจะโดนแบนแมตช์ดำโดนแบนก็อาจจะทดแทนกันได้นะครับแล้วก็ยัง เล็กนะยังเล็กเราก็พยายามที่จะ สร้างเขาขึ้นมานะให้เขามาทดแทน เวลาถ้าเรามีการแบนหรือมีการบาดเจ็บนะพยายามจะเอาตัวทรัพยากรที่เรามีอยู่นะมาให้สามารถทดแทนกันได้ คิดว่า ก็จะต้องใช้ประสบการณ์หน่อยเพราะว่าเล็กเขายังห่างเกมนะห่างเกมก็เลยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบหายใจแล้วเรื่องของการตื่นสนามบ้างนะครับแต่ก็คิดว่าถ้าเขาได้บ่อยๆขึ้นเขาก็จะดีขึ้น
ก็ถือว่าเราก็เล่นได้ต่ำมาตรฐานนะครับ เพราะว่าเราเจอทีมที่เขาเป็นเด็กเยาวชนขึ้นมาครับ แล้วก็มีความกดดัน แล้วก็อากาศก็ร้อนด้วย เราไม่ชินกับอากาศอย่างนี้ครับ แต่ก็ผลออกมา 3-0 ก็ถือว่าโอเคครับ ก็วันนี้เราก็ส่งสำรองลงหลายคนนะครับ ก็ถือว่าให้โอกาสตัวสำรองลงไปสัมผัสเกมครับ เพื่อจะเป็นแบบการทดแทน ผู้เล่นตัวหลักครับในเกมต่อไปครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราชนะติดๆเนี่ยครับ เราไปเล่นอ่างทองเราก็มั่นใจมากขึ้นครับ
ท่องเที่ยวที่เกาะกูด หรือจะพักผ่อนที่เกาะกูด แวะพักที่สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาเรามีบ้านพักทรงไทย และบ้านพักสไตล์บาหลี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่บ้านคลองมาก ติดต่อห้องพักที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815641472 และ 034217042
เทศบาลตำบลคลองใหญ่ปิดโครงการเดินวิ่งขึ้นเขาท่านกงเพื่อสุขภาพประจำปี 2557 ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ที่บริเวณหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทางขึ้นเขาท่านกงวัดคลองใหญ่ นายวีรชาญ ประทีปารยกุล นายกเทศบาลตำบลคลองใหญ่ เป็นประธานเปิดการเดินวิ่งขึ้นเขาท่ากงเพื่อสุขภาพประจำปี โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคลองใหญ่ คณะกรรมการชุมชนเข้าร่วม นายสิทธิกรเลิศสิทธิกุลประธานชมรมสุขภาพกล่าวว่า โครงการในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสุขภาพซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 2 แล้ว โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน 2557 โดยมีหน่วยงานภาครัฐและชุมชนเข้าร่วม นายวิชาญได้กล่าวปิดโครงการว่าตลอดระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมา มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนมาก ทำให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ซึ่งตรงกับความว่าสุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ดังนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกาย จึงขอให้ทุกคนสนใจ หันมาดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย ซึ่งนอกจากจะได้ร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากอบายมุขต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาเสพติดทุกประเภทด้วย ชาวอำเภอคลองใหญ่ร่วมกันทำบุญครบรอบวันเกิดเจ้าแม่ทับทิม พร้อมวางศิลาฤกษ์สร้างอาคารเอาเปา ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด คณะกรรมการศาลเจ้าแม่ทับทิม ได้จัดให้มีการทำบุญครบรอบวันเกิดเจ้าแม่ทับทิม พร้อมทั้งมีการวางศิลาฤกษ์เพื่อก่อสร้างอาคารเอาเปา มีนายเจริญชราไร รองนายกอบจ.ตราด นายนวรัตน์วงศ์ปิ่นเพชร ปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่ นางอภรชัยศริรองประธานคณะกรรมการเจ้าแม่ร่วม โดยมีนายธวัชชัยเทิดเผ่าไทยเป็นประธานตีฆ้อง หลังเสร็จพิธีมีการทำบุญถวายภัตตาหารเพลแก่พระภิกษุสงฆ์ สำหรับศาลเจ้าแม่ทับทิมนั้นไม่ปรากฏ วันเดือนปีที่สร้างหลักฐานที่แน่ชัดแต่พอประมาณการได้จากผู้สูงอายุที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งพบว่าเมื่อประมาณ 70 ปีล่วงมาแล้วตามประวัติเจ้าแม่ทับทิม ท่านได้ลอยน้ำมาในทะเลหน้าอ่าวทะเลคลองใหญ่โดยลอยมากับแพและติดมากับโป๊ะจับปลากลางทะเลซึ่งเป็นโป๊ะของนายฮิกต็อกแซ่โง่โดยมีนายปิ๊กตักแซ่หลีเป็นหัวหน้าคนงานซ่อมเป๊าะจับปลาอยู่และอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยซึ่งทั้งสองคนได้ปรึกษาหารือกันและมีความเห็นว่าควรอัญเชิญองค์เจ้าแม่ทับทิม ซึ่งเป็นไม้แก่นจันทร์และสลักเป็นรูปผู้หญิงสวยงามองค์นี้ขึ้นจากทะเลแล้วสร้างเป็นที่สิงสถิตของเจ้าแม่เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของชาวคลองใหญ่และตำบลใกล้เคียงสืบกันมา
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาแล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719